ติดตามข่าวสารและความบันเทิงได้ใน Dailynews Live ขีด ที เอช นะคะ อย่าลืม subscribe เยอะๆกันนะ
วันนี้ครับตั้งแต่เช้าเลยฮะเจ็ดโมงเช้าครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับพร้อมด้วยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะครับรัฐมนตรีคมนาคมนะฮะและรวมถึงพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ผู้บริหารการรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟมนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม
ไปเขาเรียกว่าไปเปิดใช่ไหมฮะไปเปิดนี่ฮะ
ครับ รถ
โครงการ
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้ายกระดับเนี่ยนะครับ
ครับ
รฟมเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายช่วงแบริ่งสมุทรปราการนี่ครับก็
ครับ ครับ
เสร็จแล้วนะฮะพร้อมที่ให้บริการแล้ววันนี้ท่านนายกพร้อมด้วยรัฐมนตรีหลายท่านเลยไปเปิดนะครับเดี๋ยวเราลองต่อสายไปคุยกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณพิชยาพรโกศลประดิษฐ์นะครับเป็นผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์เดนิวและก็เดนิวไลฟ์นะครับสวัสดีครับคุณพิชยาพรครับ
อืม อืม
สวัสดีค่ะพี่ๆทั้งสามคนค่ะ
ครับวันนี้ท่านนายกไปเปิดรถไฟฟ้านะฮะแถวแถว แบริ่งสมุทรปราการครับบรรยากาศเป็นไงครับเชิญเลยครับ
ค่ะก็คือตั้งแต่ช่วงเช้านะคะเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ
ครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะนายกรัฐมนตรีค่ะเป็นประธานพิธีเปิดทดลองให้บริการเดินรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะ
ครับ
ช่วงแบริ่งสมุทรปราการคือบรรยากาศภาพรวมนะคะก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ
อืม
อ่าท่านอ่าท่านนายกเนี่ยหลังจากที่เปิดพิธีการเสร็จเรียบร้อยก็ได้มีการทดลองนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส ค่ะจากอ่าตัวศูนย์ซ่อมบำรุงนะคะไปยังสถานีการเคหะค่ะจำนวนหนึ่งสถานี
ครับ ครับ
ซึ่งบริเวณนั้นก็จะมีประชาชนนะคะรอรับเป็นจำนวนมาก
ครับ
ก็แกก็ให้มีพูดคุยกับ ประชาชนบ้างเล็กน้อยนะคะก่อนจะเดินทางกลับค่ะ
ครับ อ่า
ใช่ค่ะก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะพี่กบค่ะ
ครับ ช่วงช่วงนี้เนี่ยฮะความยาวกี่กิโลเมตรฮะแล้วมีกี่สถานีครับ
ค่ะ ตัวส่วนต่อขยายนะคะมีทั้งหมดสิบสามกิโลเมตรค่ะพี่กบแล้วก็มีทั้งหมดเก้าสถานีค่ะ
อ่
อืม
ซึ่งตัวทั้งเก้าสถานีค่ะก็จะอยู่ทอดตามแนวถนนสุขุมวิทนะคะ
านะฮะ ครับ
ไปทางถนนทางทางแยกปู่เจ้าสมิงพรายแยกเทพารักษ์ แยกเทพารักษ์แยกสำโรงซึ่งเป็นแหล่งรถติดมากๆแถวนั้นคือ
อืม
อืม
รถติดหนักมากช่วงเช้า
ครับ
ครับ
ใช่ค่ะพี่กบ
ครับ
ค่ะ
อ่าแล้วจะเปิดให้บริการยังไงครับเริ่มวันนี้เลยหรือยังไงครับ
ค่ะใช่ในวันนี้นะคะก็จะเปิดทดลองให้ประชาชนใช้บริการฟรีตั้งแต่เวลาเที่ยง
อืม
นะคะไปจนถึง เดือนอ่าเดือนเมษาปีหกสองค่ะวันที่สิบหกเมษาสิ้นสุดการ
อ๋อ นั่งฟรีเลยนะฮะอีกสี่เดือน
ทดลองฟรีก็เกือบเกือบใช่ประมาณสี่เดือนเกือบเกือบห้าเดือนอะค่ะ
อ๋อครับ
อืม
อืมนะฮะเอ่อ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วแล้วผมผมถามนิดนึงแล้วมันเป็นส่วนต่อของที่มีเดิมอยู่แล้วใช่ไหมฮะหมายถึงว่าผมนั่งจากหมอชิดเนี่ยจากนี้ก็ยาวไปลงที่สมุทรปราการได้เลยใช่ไหมฮะ มันเส้นเดียวกันไหม
ใช่ค่ะก็คือจากเดิมคือถ้าปกติถ้าเราขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะก็จะเริ่มต้นจากหมอชิดใช่ไหมคะ
อ่า
ครับ
อืม
จากเดิมเนี่ยมันจะสิ้นสุดที่สถานีสำโรง
ครับ
ครับ
อืมครับ
ค่ะแล้วแล้วหลังจากนี้ก็คือนั่งจากสำโรงเนี่ยยาวไปจนถึงสมุทรปราการได้เลย
โอ้เยี่ยมเลย
อ๋อ
ยาวอ่าเป็นระยะทางทั้งหมดประมาณ สามสิบหกจุดเจ็ดกิโลเมตร
อ๋อ
หลัง
ค่ะก็รวมทั้งโครงข่าย
ครับหลังจากฟรีแล้วเนี่ยฮะก็จะต้องเสียเงินแล้วทีนี้ค่ารถค่าโดยสารเขาคิดยังไงครับ
ค่ะ ค่ะค่าโดยสารนะคะตลอดอ่าตลอดสายค่ะเริ่มต้นจาก สิบหก บาทถึง หกสิบห้า สูงสุดไม่เกิน
อืม
หกสิบห้า บาทค่ะ
อืมเอาละครับ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยครับขอบคุณนะครับคุณพิชยาพรครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับนี่ น้องตั๊กน้องตั๊กนี่ตามตลอด
ก็ขึ้น ก็ขึ้นจากหมอชิดนี่ไปสุดสมุทรปราการนี่คือหกสิบห้าบาท
เออโอเคนะ
คือคือทั้งระบบเนี้ยไม่เกินหกสิบห้าบาท
อืม
อ๋
ง่ายๆ
ก็
อ
อ่า
น่าน่าจะช่วยบรรเทาปัญหาจราจรได้
ครับ
ช่วยเลยละ
เยอะ นะ
ครับ
ไอ้ตรงนั้นน่าติดจริงนะแถวสมุทรปราการอ่ะ
ครับ
แต่แต่ผมสงสัยทำไมนายกต้องไม่เปิดทุกอย่างเลย
เอ้าทำไมอ่ะ
อืม
เปิดอุโมงค์เปิด
คุณ
อืม
ถนนเปิดรถไฟฟ้า
อืมอืม
เออ คุณจะให้คุณพิเชษฐ์ไปเปิดหรือไงฮะคุณเก่ง
<laughs>
ก็ต้องเป็นท่านนายกไปเปิดดิ
เอ๊ะ
ต้องต้องนายกคนเดียวเลยเลยใช่ไหมในการเปิดทุกอย่างเนี่ย
เอ๊ะ เอ๊ะ ครับ
อ้าวใช่ไหมก็จะได้
ก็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 ต้องนายกอ่ะนะตอนนี้
ต้องนายกต้องนายกไง
ต้องนายกตอนนี้ต้องนายกอ่ะ
โอเค
เออนะ
เออ